ฮัลโหล
เจ้าโทรมาหยัง เจ้ายังบ่เข้าใจอีกบ่ว่าเฮาหย่ากันไปแล้ว เลิกกันไปแล้ว ต่างคนก็ต่างมีครอบครัวใหม่ เฮาบ่เกี่ยวข้องกันแล้ว เจ้าบ่ฮู้จักติ
เออ ก็ฮู้จักอยู่ ข้อยอยากเว้าเรื่องรถกระบะข้อยนี่นะ เจ้าก็ได้เนาะ โอ้ย
รถกระบะมันเป็นหยัง เฮาคือจั่งแบ่งสินสมรสกันไปแล้ว มันมีปัญหาหยัง
เออ มันก็บ่มีอิหยังล่ะ แต่ว่าข้อยมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องเว้าให้เจ้าฟัง
แม่นหยังล่ะ บ่มีเงินส่งงวดมันติ
ก็เรื่องเงิน 600,000 ที่มันหายไปจากบัญชีนั่นล่ะ แท้จริงแล้วมันบ่ได้หายไปไสดอก
อ้าว ถ้ามันบ่เสียแล้วมันไปไสซั่น ฮะ
อยู่ในฝาท้ายรถกระบะข้อยพุ้น ข้อยขอโทษเด้อ
ฮะ อยู่ฝาท้ายรถกระบะเจ้า
เออ เอา ข้อยสบายใจละบาดนี้ จั่งใด๋ข้อยก็ได้เว้าความจริงให้เจ้าฟังแล้ว แม่นตายก็นอนตายตาหลับแล้ว ข้อยขอโทษเด้อ
ห่าตำตับตำปอดมึงเอ้ย จะแม่นมึงโกงกูคักเนาะ ปากันไปแล้วมึงยังโกง